มาครับวันนี้มีแขกมานะครับพี่บอยสุโขทัย ส่งอาจารย์เดียนะครับส่งอาจารย์เดียเข้ารับแขก
โดดจะบ้างหัวหน้า
เออโดนก็ต้องโดนแล้วดูมือก่อน
นานนะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ โอเคอยู่สู้ได้
เออสู้ได้เหรอ
อืม
กันแล้วเนาะ
แล้วก็ต้องตีกันแล้ว
ตีกันไป
ทีมเราต้องเหนียวกันไปก่อน เขามาบุกอะเราต้องกินให้กินให้รู้จัก
โอ้กันอย่างนี้
เออแหวกเข้าดีมาก ต้องกินให้รู้จักอะ พี่บอยสุโขทัยนะครับเดินทางมาไกลนะครับมาเจออาจารย์ อาจารย์เดียรับแขกให้นะครับเจ้าบีมไล่ออกไปแล้วซันนี่บีมไล่ออกจากทีมไปแล้วครับ
ติดขี้อีก
สถิติสิบไฟหลังแพ้รวดนะครับเจ้าบีมเสียตลอด ให้ออกจากวงการ
ไม่มีอะไรจะเสียครับ
อืมกึ่งยิงกึ่งกันนะครับสำหรับอาจารย์เดีย
โอ้โหกันอะไรแล้วต่อแล้ว
<laughs> ยากอยู่ยากอยู่ พี่บอยสุโขทัยจะทำยังไงลูกนี้ไม่ง่ายนะครับ อ๋อเล่นหลุมนี้ครับเล่นหลุมยาว
แล้วเมื่อกี้ชมพู
เอ้ยเขี่ยชมพูไปกิน
โอ้เต็ม หนึ่งเมตร
ไม่ธรรมดาแล้วหนึ่งเมตรครับ
สิบก็มีแน่ดูแล้ว
กันนี้กันให้เหนียวสิ
ดูนะเขาวนกินใหญ่เลยเห็นไหมนะ
อืมไม่เท่าไหร่หรอกสองเมตร
สองแล้วอะ
<laughs> อย่าเพิ่งขวัญผวานะครับ
ดูนะ
สามเมตรอืม
เน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยอะ
ดูทำตัวด้วย
ตัวดิ โอ้
ดีไม่ดีหมดโต๊ะเปล่าวะมือเดินสายเปล่าวะ
บอกแล้วเดินสายเล่นวะ
มาลองไม้
ดูนะ
แค่ลอง
ฮะ
สี่
ไม้
อันนี้มาลองไม้เหรอ
แล้ว
โอ้โห
หลักแล้ว
สี่แล้วอ่ะ
หลุมไกลนะครับ เอออยากยิงห่างหมูกอยู่
โอ้
โอ้ยยิงห่างขนาดนี้สู้ดี
หรือว่าเขาอ่อยหรือเขาอ่อยหรือเปล่ายิงก้มปุ๊บก้มปุ๊บแทงเลยไม่เล็งด้วยอ่ะ
จะจะเอาเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้ไง
เออถ้าเอาเยอะกว่านั้นกลัวเราไม่เล่นด้วยอีก
อ่าแทนที่จะมานี่
เออ แหมก็ ก็ไปทำให้เขาอย่างนั้น
เออก็กันอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ใครอ่อยใคร
หนักแล้ว
สี่นะ
เราอ่อยเขาหรือเขาอ่อยเราก็ไม่รู้
เออ ถ้าเกิดเขายิงเข้าหมดก็กลัวเราไม่เล่นด้วยไง <laughs>
ไปไงดีเนี่ยหัวหน้า
กันแล้ว เอาขาวแหนะชิงล่างนี่ก็ได้กันอ่อนๆมาก่อน
อืมสู้ได้นะ
เอาเอาสู้ได้ก็ได้สู้ได้ก็ขาวเก็บพอดี
อืมข่าวไว้ล่างแล้วเนาะ
อืมเออเก็บขาวพอดี
ครับ
เออโอเคก็ยังใกล้เคียงก็ยังสมศักดิ์ศรี พี่บอยสุโขทัยนะครับวันนี้ส่งตัวแทนจากสุโขทัยมานะครับ เคยเล่นกับลุงต่อยมาครับพี่บอยว่าโอ้โหเนียนมากลูกนี้
โอ้โห เนียนกริบ
ห้า อาจารย์เดียยังไม่ได้สักเม็ดเลยนะครับ
ยังครับ สงสัยจะตลาดเรือแล้วคลิปนะ
สงสัยต้องส่งเสือจากกัวลงนะครับ
อ่าใช่ต้องให้หน้าลงแทน
โอ้โหเอาแล้วโอ้
โอ้โห แต่
สงสัยอาจารย์เดียจะไม่ไหวนะครับ
แน่นจัด
ต้องเป็นเสือจากัวแล้ว
ดูแล้วไม่ต่ำกว่าสิบว่ะ
หมดโต๊ะทำ
อืม นะมีการแทงออกด้วยอ่ะ
อืม
<laughs> นะลูกไหนไม่เอาพอก้มปุ๊บแทงเลยอ่ะโอ้
หนาไปอีก โอ้โห เตะเขาอีก
อืมกี่เม็ดแล้ว หก
หก
โหเพิ่งหก เราสามชุดเราก็ได้คืนแล้ว
อือหือ ดูดินะเจ็ดแล้ว
เจ็ดนี่นะมาลองไม้ เสร็จยังเก่ง
เจ็ดแล้ว
เรียบร้อยไปดูได้ต้นตะลินปิงหมด
เออฮะตัดหมดเลย
ใช่
หนักแล้วกู
เอาลงไปเลย
ล้อเล่น
ไปเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอน
โอน
เออ
ไม่เอาโอนได้ไหมอ่ะ
ไอ้กันก็น่าเกลียดเนาะดูรออยู่
เออเออ
มันอะโอ้โห หาตังค์สุดยาก
ดู
เออรู้สึกยากแล้ว
จอยแก้ว โอ้โห
ลองไปถอนให้หน่อย
มันจะไม่ลงก็ไม่ลงเลยฟัดหมู
มีพี่หงไปหาเนี่ยต้องเอาคัตเตอร์ตัดนะ
เจ็ดแล้วเนาะ
เจ็ด หนักแล้ว
ตะลินปิงต้นใหญ่ดกเนี้ยพี่
เนอะเออเดี๋ยวว่าไปทำคลิปหน่อยมึงอย่าเพิ่งไปเด็ดนะ
ไม่เคยเด็ดแล้วพี่เป็นพวงยาวลงพื้นหมดแล้ว
เหรอลงพื้นด้วย
แปด
มะม่วงมีลูกไหม
มะม่วงยังไม่ถึงมะม่วงเลย
ยังไม่ถึงเหรอ
โอ้โหลกขนาดนั้นพี่
เออเออเออมึงตัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปฉีดยาซ้ำ
โอ้ไม่ลงตั้งไม่จริงๆนะเนี่ย
ก็ไม่เอาเลยอ่ะ
มันไม่ลงอะ
เขาก็แทงง่ายอะสิ
พี่ลองไปดูว่าใกล้จะถึงมะม่วงแล้ว
อืม
จะลงบอกให้ตัดริมถนนมั่ง
อืม
เอาเบียร์ให้ตะลงเนี่ย
โอ้โห
ตะลงตัดไปให้ครึ่งแล้ว
เก้า
เนี่ย
หมดแล้วมาก
หมดแล้วมั้งโอ้ย
ไอ้ที่เหลือเราเก็บให้หมด
กันดีต่างหาก
กี่เมตรละ
สิบเลยไอ้เก้า
สิบ เก้าโอ้โห
เก้าเก้าเก้า
ไม่ธรรมดาวะ
อืมไหวไหมพี่
พี่บอยสุโขทัยครับเอ้ยไหวอยู่สำหรับเสือจากกัว
ไหวไหว
เห็นเห็นแบบนี้เหมือนเห็นขนมเลยอะ
แรงเข้าแล้วก็
โอ้โห
โอ้โห
ไปทำ
อะไรวะ
เออ
เออกันดี
ยังดีอยู่
อืม แม้ดีนะซันนี่บีมไม่อยู่อ่ะไม่งั้นให้ซันนี่อะ
เออมันไปไหน มันไปไหนนะไม่ต้องหามันละ
ก็ ตกปลาเองเขาเลิกกิจกรรมนี้แล้วก็ไปอยู่
เหรอ
ตกปลาแล้ว
โอ้ตรงเกิน
ขั้นต่ำสะบัดหมุก
โอ้ เหลี่ยมไม่มา
เออเหลี่ยมไม่มาอาจารย์เดียเหลี่ยมไม่มานะครับสู้พี่บอยสุโขทัยไม่น่าได้นะครับ
เออเหลี่ยมไม่มาจริงเนี่ย
ดูแล้วยังไม่เอาจริงด้วยนะ ดูครับตีข่าวขึ้นมา
เออเสร็จเราละ
เด็กยังไงนะทิ้งนะ
พี่บอยบอกว่าอยู่สุโขทัยก็เล่นกับลูกต่อยอยู่นะครับ
พุกเลย
เอ
เอา
อ
ไม่เฮ้ย
เลย
เอาวะ
ฝีมือไม่ใช่ปุ๊ก เนี่ย
เอาแล้วอาจจะได้สี่ลูกนะเนี่ย โอ้ยยวน
กระโดดตบ
มันเข้าไปแล้วนะมันก็มันก็เด้งออกมา
เออ
โอ้โหหมดเลย
ไกลมากลายเป็นเสียแล้วมาถึงช็อกเลย
ยิงแรงเกินเปล่า
จะแปด
หรือจะทำตัว
ทำตัวนี่
เหลือแปดเหลือแปด ไม่ธรรมดานะครับสำหรับพี่บอยสุโขทัยอือหือ
สนุกเปล่าลงอีก
ไม่ถึง ได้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 
ขึ้นไปกินลูกอมข้างบน บางจัดอีกแล้ว
กินอะไร
ไม่ได้กินเอาให้มิกอันนึงโอ้โห
โอ้ยไม่เป็นไรเก็บดี
เอาให้แล้วเหรอ สนุกเดี๋ยวมั้ง ครับขึ้นเลยพี่
ไม่ใช่ในปากกา อ้าววืด
พี่พี่นับ เจ็ดเลยเจ็ด
เจ็ดเหลือเจ็ดกันไป จะกันหรือจะเข็นเรื่องมาใกล้ๆช็อกนี้
กัน
มากันดีกว่า
โอ้โห
อยากเข็นอยากเข็น
โอ้
ชิบหายน้ำหนักไม่ดีถ้าพากันลงใหญ่เลอะเทอะเลย
เออ
ได้
ขึ้นไปบนดีกว่า
เออ
เออ
สนุก
เออดี
กลาย
อีกแล้ว
ดี
เอากลายเป็นสนุก
นก
สนุก
เฮ้ยสนุกยากด้วยลูกเนี้ย ถ้าผิดพลาดเจอเราแน่สามสี่เมตรอะ
อาจจะไปเตะเขียวเขา
อืม
โอ
เฮ้อ
ส้นุกกลับอีก
กลับไหม
ไม่กลับแล้ว
ครับ
เฮ้ยสนุกง่าย สบาย
สนุกนะครับพี่
เท่าไหร่แล้วแปดเหรอ
ใช่
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
เจ็ด
ดูสีอยู่ เอากลับไปแล้ว
อันดี เข้าไหมอ๋อเห็น
นั่นแหละ
ยุ่งเลยเหรอ เนี่ยนะอาจจะเข้าทาง
เออ
ไม่ได้สักเม็ดเลย ดีนะไม่ลงว่ะ
ดีดีนะพี่แซกไม่หลงด้วยเหรอ
ยุยุเต็มที่เลยอะ
ไม่งั้นนะยุ่ง โอ้โหลูกนี้
โอ้โห แปด
น้ำลายแห้ง
ตัววนมาเชือดด้วยอ่ะ
ลูกลอยอีกต่างหาก
อืมอาจจะหมดโต๊ะว่ะ เออเขายังชั่ว
ถ้าลงไปคอแห้งแน่
ขอ
ขนาดเซียนจากเชียงใหม่ยังยอมอะ
โอเค
อืม
ทุกวันยิงดีมาวันนี้ทำไมยิง โอ้โหยิงจะได้
เลย
จ๋าเลยอะ
ยิง
เลย
โอ้ยติดจริงอีกแล้ว
จริงเอาแค่โดนไว้ก่อน
อ่ะ
อาจารย์เดียจากเชียงใหม่นะครับเออ
กินหมดไปแล้วอ่ะซื้อเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไปจอดละมั้ง
เจอ พี่บอยสุโขทัยนะครับ ลูกนี้เช็ดแล้ว
เอ็ดเอง
พี่มอนไม่แบ่งครึ่งอ่ะ
บางกว่าครับแถมขาวล่วงด้วยไม่ล่วง
ใจร้าย
อ้าวจอดให้เราดิ
หมดโต๊ะต้องมาแล้วครับ
โอ้โหติดจริงทุกเม็ดอะ
โอ้โห
โอ้ยอมเลย
แล้วก็ไม่ชอบติดชิ่งด้วย สายเดียวแบบแซกเลย ถ้าติดชิ่งนี่ยอมเลยฮะ
ลงไหมเนี่ย
ค่อยค่อยพ่อจ๋าพาไปซื้อ พ่อจ๋าไปไหน
เฮ้
โอ
ยเอาวะเหลือหกเหลือหก
้ เอาเฮ้ย ตัว
แล้วพ่อจ๋าไปไหน
เละ
เอ๊ะใช่ปะ เหลือห้า
ม่าน
ลูกตัวเองอีก
ตัวเองอีกเห็นไหม
ไม่เป็นไรอย่างชิงกระเด้งมาโดน ลึกๆไว้หน่อย ลึกเกินเปล่า
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยังรอด
ไม่โดนครับหกหกเฮ้ยเจ็ด ว่าสองเด้งสองเด้ง เอาหลุมกลางต้องมาแล้ว
เฮ้ย
ได้อยู่
อุ้ย
อือหือ
หมู
อือหือ
อืม
ไม่เหลือ
เหลือแล้ว
เอาดีนะอย่างปาเนีย
ยังอยู่
อื ม
โอ้ยสู้กันได้อย่างเงี้ย
ส สนใจกับน็อตพญาแมนเปล่าครับเม็ดร้อย อ่าน็อตพญาแมนได้นะอ่าน็อตพญาแมนเดี๋ยวเรียกมาเลยเม็ดร้อย <laughs> สูสีสูสีสูสีเล่นได้อยู่
มีเวลาน้อย
น็อตพญาแมนเล่นได้
ดำเท่าไหร่ครับเนี่ย
น้ำสองเม็ด
ผมไม่เลิก
อืม อ้าวเหลือหก หมดโต๊ะเบ้า
เพราะว่า
สันเดียเชียงใหม่นะครับเจอพี่บอยสุโขทัย เอ้ยตรงมากลูกนี้โอ้ยเหลือห้า แน่นอนครับ
จัดเลย ติดชิงวะ
โอ้เจ็ดเมตรไม่ต้องแทงอย่างเงี้ย สำหรับอาจารย์เดียก็สู้
ถ้าไม่ติดนะเรียบร้อย
บอยสุโขทัยไม่ได้นะครับ
เอ๊ะ
เฮ้ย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 
เอ๊ะเจ็ดเหรอ
เฮ้ย ฮะ
เจ็ดเมตรเหรอ
เจ็ดเมตร
โอเคเอา